มาเกิดใกล้กัน4คน โอ้โหพวกมึงนี่ก็วิ่งกันว่อนเลยนะ ไม่กลัวกันเลยเนาะ killer ตัวอะไร ระวังหน่อยก็ดีเหอะ <laughs> วิ่งสุ่มสี่สุ่มห้าเดี๋ยวก็เดี้ยงเอาละ โอ้ยจะเกือบกด ไม่ได้เช็ค ตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เพื่อนโดน มันเช็คขึ้นรัวๆเลยวะ เฮ้ยพวกมึงกันตรงไหนเนี่ย3คนเลยตัวอะไรวะเนี่ย เรายังไม่รู้เลยนะว่าเป็น killer ตัวไหนเนี่ย ตัวไหนก็ไม่รู้นะ สัมผัสสยองว่าแล้ว มาใกล้แล้ว เฮ้ยตัวนี้เลยเหรอ ไม่ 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 อุ้ย กูจูไม่เป็น ไม่อย่ามายุ่งกับกู โอ้โห อะไรวะตัวอะไรวะลืมชื่ออะ โอ้โห อุ้ย เฮ้ย นอนสองเลยเหรอ บ้าไปแล้ว แล้วอีซันจะทำยังไง ประเด็นคือ มึงก็ไม่อุ้มด้วยนะ ว่าเกมนี้จบเร็วอะ <laughs> เพื่อน มึงก็อุ้มดิมึงจะเก็บสีทำไม อุ้มดิ เราต้องรอนะ มันจะแขวนไหนวะ โอเค ต้องไปช่วยทีละคน ต้องไปทีละคนต้องไปทีละคน แล้วมึงจะลงไปทำไม อะ แล้วมึงจะลงไปทำไม ไอชิบหาย แล้วมึงลงไปให้เขาฟันเนี่ยไอ้บ้า เอามึงมาทำเหี้ยตรงนี้นี่ อ่ะกูก็หน้าด้านหิวตรงเนี้ยอ่ะ เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนอย่าปล่อยเดี๋ยวไปช่วย อ้าวเหี้ยแล้วไงกู ไปช่วยเพื่อนก่อนเร็วไปช่วยเพื่อนก่อนเร็ว กำลังไปเพื่อนอย่าปล่อยอย่าปล่อย มาแล้ว ไอ้ห่ากระโดดไปเขาฟัน เอาอะ อ่ะกูเสียสละตัวกูเองอ่ะ อ่ะเอาไปสิ วิ่งสิแขวนกูเลยเพื่อน เร็วเร็วหิวดิหิวหิวเร็วเร็วหิว หิวเลยหิวเลย อย่าเอ้ย ไม่มีใครมีหิวอีก มันมาแล้วปล่อยปล่อย มันมาไอ้ควายปล่อย ไปไปไกลๆไปไกลๆไปไกลๆเออนั่นแหละ ว่าไม่ได้ปั่นไฟกันวันเนี้ย เอาหาผมไม่เจอเอา หาผมไม่เจอเอาหาผมไม่เจอครับ โอเค ค่อยๆไป ค่อยๆไปค่อยๆคลาน ตึงกันนะเนี่ย นอนสองปั่นไฟผมว่าไม่ได้ปั่นแล้วนะเพราะมันมัวแต่ช่วยกันเนี่ย นี่มันทีมมือใหม่ชัดๆการรวมตัวของมือใหม่ ปล่อยปล่อยปล่อย มันจะไปยืนทำแมวอะไรตรงนี้หรอ ไอ้นี่ หน้าด้านหิวอะ มันต้องมีคนปั่นไฟคนหนึ่งนะ ถ้าไม่มีคนปั่นมันก็จะอยู่กันอย่างเงี้ย ต้องไปช่วยเพื่อน ตรงนี้มีแผ่นไม้อันเดียวด้วยสิ เฮ้ย killer อยู่ไหนวะ อยู่ใกล้ๆเรา เราอยู่ในรัศมีมันอยู่ นี่มันด่าน The Nurse ครับผม มันปล่อยนอนนะ มันไม่ค่อยอุ้มเท่าไหร่อะ เครื่องปั่นไฟที่เราปั่นไว้ไหนฮะ จำได้เครื่องนี้แหละ ขอเครื่องนี้เสร็จก่อนได้ปะล่ะ มาซ้ายขวาวะ ไปบ้านเล็กไปบ้านเล็กไปบ้านเล็ก ชิบหายแล้วกูวนผิดทาง กูวนผิดทาง ตายห่าแล้วกูวนผิดทาง เราวนผิดทางมันนะเนี่ย แล้วกูก็มาผิดทางด้วย ไปมั่วกูมั่วกูมั่วตอนเนี้ย โอ้ยกูมั่ว มันกด spacebar ยังไงวะ เอ้า ไม่มีใครพกฮิวเลยเหรอแบบฮิวตัวเองอะไม่มีเหรอ นี่มัน ตีมือใหม่นี่หว่า ไม่มีเหรอ มันตีมือใหม่นี่หว่า ชิบหายแล้วแขวนสอง เฮ้ย เฮ้ย เอ้ยเพื่อน
ฮัลโหลคิว
ดีมากเลยเพื่อน
กูไปแล้วเด้อ
เออไปเถอะ ไปไหนก็ไปเถอะ เราฮิวตัวเองก่อนนะ เครื่องปั่นไฟมี3เครื่องเองวะ มี3เครื่องวะปั่นได้2เครื่องเหลือต้อง3เครื่องนะ ฮิวตัวเองเป็นอะไรที่ช้ามาก ทีมเราไม่ได้ปั่นไฟเลยนะ นี่เกือบจะตายกันยกตี้อยู่แล้วนะเนี่ยตอนนี้น่ะโดนแขวนกันไปละคนทีคนละที2ทีแล้วเนี่ยตอนนี้น่ะ โอ้โหไอเราก็จุกมั่วเลยอะ <laughs> เราจุกไม่เป็น เมื่อกี้เราวนผิดทางนะเนี่ย อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่นู่นอยู่นู่น killer อยู่นู่นครับผม ห่างจากเราอยู่ killer ปั่นไฟครับ เหลืออีก3เครื่องครับ นี่มีเครื่องหนึ่ง มาเดี๋ยวฮิวให้ เอ้ย ฮิวให้เพื่อนก่อน มาแล้วมาแล้วเร็วเร็วเร็ว มาฮิวกันเร็วเร็วเร็วฮิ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 ว โอ้โห อยู่ใกล้เราซะด้วย killer มา จะวิ่งทำไมเราไอ้เบื้อก killer อยู่ในบ้านใหญ่ครับอยู่บ้านใหญ่ โอ้โห เช็คสั้นมาก ดีเมื่อกี้ไม่บึ้มนะ โอเค แห่นี่ มาหิวให้มา หิวเองมันช้าเพื่อนหิวให้มันเร็ว เกาหลังกันนี่ว่า นั่นเรียบร้อย อยู่ใกล้กูด้วยสิ ไป วัดตายยกตีอ่ะ <laughs> บล็อก อย่าเรียกว่าบล็อกเรียกว่าเดินมาหาตีนดีกว่า อย่าเรียกบล็อกให้เรียกว่าเดินมาหาตีน <laughs> ผมไม่รู้จริงๆนะมันอยู่ไหนอะวิ่งไปวิ่งไปวิ่งมาจ้าเอ๋วะ ผมว่าตีผมจบแล้วเนี่ย โอ้ยหิวช้ามากเลย ไม่น่ารอดผมว่าตายหมดนะตายสี่อะ ไม่น่ารอด เผื่อทางหนีที่ไล่กูเว้ย เผื่อมาจะได้โดด เรียบร้อยหนึ่งคนครับ ทยอยไปทีละคนทีละคนทีละคนนะอ่ะเรียบร้อย อยู่ใกล้กูได้ซี โอ้นิวขึ้นช้ามาก สองคนครับ มีคนอยู่นอก โอ้ยเฮ้ย โอ้ยโอ้ยเอาติดอะไรวะ ชิบหาย โอ้โหว่าล้มว่ะ โอ้ย <laughs> เหี้ยลอง อันนี้กูหลอกมั่วเลยเนี่ย เฮ้ยเรียบร้อย เฮ้ย ไม่รอดแล้ว ตายสี่คน ไม่รอดครับไม่รอดไม่รอด ตายสี่คนไม่รอดไม่รอดไม่รอดเห็นแล้วเห็นแล้ว ไม่รอด killer ใจดีปล่อยไหม เรียบร้อย ตายสี่ เอาเร็ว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 ดึงเร็วเร็ว มันปล่อยเฮ้ยมันปล่อยเฮ้ย มันอยากให้วิ่งเฮ้ย มันอยากให้วิ่งอ๋อมันอยากไล่ มันอยากไล่ มันอยากไล่เข้าใจแล้ว มันอยากไล่มันอยากไล่ มันปล่อยครับมันปล่อย บอกว่ากูยังไล่ไม่พอเว้ยยังไม่มันวะ killer บอกอยากไล่ อย่าพึ่งสิ โอ้โหทำมามันทำลายไม้รอด้วยนะ เอาแล้วเองก็โดดไปให้เขา เอา จันเลยละมึง มานี่มานี่ เป็นไงวะ ใจเอ๋ <laughs> อุ้ย ใจเอ๋ หามันไม่เจอ ใจเอ๋ เอามาเร็วเพื่อนมาเร็ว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  มันปล่อยเนี่ย มันปล่อยแล้วเนี่ย มันจะเอาเลยไหมมันจะเอาเลยไหม โตอยู่เฮ้ยไปทันด้วย ปล่อยเหรอหรือว่ายังไง ปล่อยแห้งเหรอ โอ้ใจร้ายมากเลยนะ แขวนสักทีสิพี่ สนุกมันเลยทีเดียว killer นี่นะตอนเนี้ยนะสนุกมันเลยอะ ยังไงกูก็เก็บสีแน่นอนเลยสนุก แบกข้าพเจ้าไปสักทีสิ ไม่ทันวะ มันอยากจะไล่กับผมวะ เฮ้ยมึงก็รู้กูจุกไม่เป็น แล้วยังไงอะ จะให้วิ่งเหรอ เอ็งอยากไล่เหรอ สิ เดี๋ยว ไอชิบหาย เดี๋ยว ไปไหนวะไปไหนวะกูหาไม่เจอเดี๋ยว กูหาไม่เจอ เฮ้ย เอา กูวนผิดทาง เอา ตอนไหนพี่มาตอนไหน พี่มาตอนไหน พี่มาตอนไหน กูเริ่มมัวตอนนี้กูมัวแล้วกูมัวแล้ว มึงจะไล่กูอีกนานไหมเนี่ย ไม่เอาไม่เอา ปล่อยกูไปเถอะปล่อยกูไปเถอะทรมานกูจังวะ กูทรมานกูจังวะ เฮ้ยมันหายไปไหนวะ เฮ้ย กูหลง เอ้ย รอด เฮ้ย <laughs> กูรอดได้ไงวะเนี่ย ต้องขอบคุณไหมเนี่ย ขอบคุณครับ ต้องขอบคุณมาแล้วเนี่ย <laughs> กูรอดเฉยเลย มันปล่อยเราเนี่ยถ้ามันไม่ปล่อยเราเนี่ยนะเอาตายไปตั้งนานแล้วเนี่ยมันปล่อยเราเนี่ย มันอยากไล่อะสิ แต่เรา ก็จุกไม่ค่อยเป็นก็พอได้นะ ก็พอได้นะพอได้ก็พอจุกได้อยู่ ก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะ พอจุกได้อยู่